สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผมนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็น หลวงพ่อพรหมนะพี่นะรายการที่1ครับผมนี่ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงครับผมนี่ ครับผม นี่ผมเรียมวินเทจเก่าๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ รุ่นพิเศษปี2513ครับผม นี่รายการที่1ครับผม นี่ครับนี่ ตรงนี้รายการที่1นะพี่นะ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2จะเป็นเหรียญ ครูบาศรีวิชัยครับผมนี่ รายการที่2เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้รายการที่2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็น รายการที่3ครับผมเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็นงบน้ำอ้อยนะพี่นะ นี่รายการที่3นะ เนี่ยจะรับแบบนี้เลย นี่ครับผมเนี่ย นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่3ครับผมนี่ครับ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมรายการที่4ครับผมนี่ เป็นเม็ดแตงปีอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนนะพี่นะ ปี2541ครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่4ครับผม นี่ ครับ นี่ปี2541นะพี่นะ นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นพระมเหสวนรายการที่5นี่ครับนี่ เป็นพระมเหสวนรายการที่5ครับผม นะครับนี่ องค์นี้รายการที่5ครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่6ครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่6ครับผม250 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่7ครับผม พระกิ่งรายการที่7นะพี่นะ นี่ครับ กิ่งยังดังอยู่ครับผม นี่ องค์นี้รายการที่7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่8ครับ สร้างตึกพยาบาลนะพี่นะ นี่ปี2521ครับผมนี่250 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมนี่ จะเป็นกุมารนะพี่นะ ถ้าเป็น ผมไม่แน่ใจจะเป็นทางหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะพี่นะ เป็นแบบนี้นะพี่นะเป็นกุมารแบบนี้ นี่ นะครับนี่ องค์นี้รายการที่10ครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11องค์นี้จะเป็นอะไรสมเด็จหลังสัมพุทโธหลวงปู่พล วัดหนองคนทีสระบุรีนะพี่นะ นี่ รายการที่11ครับผม แต่จะเป็นพิมพ์ผมไม่รู้ว่าเขามีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวหรือเปล่านะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์คะแนนนะพี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีพิมพ์ใหญ่หรืออะไรหรือเปล่านะพี่นะ เนี่ย สมเด็จสัมพุทโธนะ นี่250 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12นี่จะเป็นสมเด็จเขาเรียก เหมือนคล้ายๆสมเด็จเจ้าคุณนอนะพี่นะ องค์เนี้ย รายการที่12อ่ะ นะครับ เนี่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ เหมือนคล้ายสมเด็จเจ้าคุณนอไหม ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะพี่นะเดี๋ยวผมค่อยหาข้อมูลให้ที่หลังนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดถามมาครับผมนี่250 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13อาจจะเป็นเหรียญ พระอาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมนะจันทบุรี ปี37ครับผมเป็นเหรียญนั่งพาน พระอาจารย์สมชาย นะครับเมตตาบารมีนะพี่นะ นี่ รายการที่13ครับผม นี่วัดเขาสุกิมปี2537นะ จันทบุรีครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นพระนางพญาครับผมเนี่ย รายการที่14นี่เขาจะเรียกพระนางพญาแล้ว ฐานขีดหรือเปล่าหรืออะไรนะพี่นะผมไม่ค่อยมั่นใจนะ เนี่ย รายการที่13ครับผมรายการที่14รายการที่13รายการที่14เรียมวินเทจเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน นี่รายการที่15เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน นี่ครับนี่รายการที่15ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นนางกวัก ผมมองเป็นว่าเป็นหลวงกวักหลวงพ่ออิ่มนะพี่นะนี่ รายการที่16นี่ครับ นางกวักหลวงพ่ออิ่ม นี่ครับ รายการที่16นะ นี่ครับ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่17จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับผม รายการที่17รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับผม250 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่นะ วัดชำป่างามฉะเชิงเทราครับผมนี่ รายการที่18ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ นี่รายการที่18ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระมเหสวน เขาว่าเป็นพระมเหสวนกุวังบัวเพชรบุรีนะพี่นะนี่ รายการที่19ครับผม นี่ พระมเหสวนกุวังบัวเพชรบุรีครับผม นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นรายการที่20จะเป็นพระลีลาเปลวเพลิงหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับผมนี่ พระลีลาเปลวเพลิง หลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับผมรายการที่20ครับผม นี่ครับนี่250 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่21องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เขาตอกมาแบบเนี้ย นะผมก็ เนี่ย แบบนี้นะพี่นะเนี่ย เป็นศาลานะแต่ข้างในเขา ตัวอักษรตัวกลางน่าจะเป็นตัวปอปลา นะคือที่ไหนไม่รู้นะพี่นะเนี่ยต้องมีที่นะเนี่ยคือตอกมาแบบนี้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาปั๊มโค้ดมาแบบเนี้ยเป็นโค้ดศาลานะครับผมเนี่ยเป็นโค้ดศาลาเลยนะ เนี่ย แต่แค่เราไม่รู้ที่นะพี่นะเนี่ย ครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขที่21ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขที่22ครับ250 บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่23ครับผม นะครับ กิ่งยังดังอยู่ครับผม250 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขที่24ครับผม นะครับ250 บาทครับผมหมายเลขที่24ไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองหมายเลขที่25ครับผม น่าจะต้องแกะแล้วนะองค์เนี้ย ครับองค์นี้หมายเลขที่25ครับผมนี่ นะครับ250 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จ9ชั้นรายการที่26ครับผม นะครับนี่9ชั้นรายการที่26ครับผม นี่หนาแบบอย่างนี้เลยนะ องค์ใหญ่และหนานะครับผมนี่ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้เลยละกันองค์นี้ แป๊บหนึ่งครับผม นี่ ความกว้างประมาณ3 นิ้ว2ไม่ใช่3 เซน3 เซน2 มิลนะ ความสูงประมาณ5 เซนครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็นขุนแผนเคลือบครับผม รายการที่27ครับผม เป็นขุนแผนเคลือบนะ นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่28ต่อไป <laughs> องค์นี้รายการที่27นะไม่ใช่รายการที่28นะรายการที่27 250 บาท ต่อไปเป็นรายการที่28เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับผมนี่ ออกวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ครับผมรายการที่28นะ ปี2514ออกวัดเจดีย์หลวงครับผม250 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนรายการที่29ครับผม นี่ครับรายการที่29ผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30อาจจะเป็นเหรียญพระอุชาเกิดวัดสะพานนะ รายการที่30ครับผม พระอุชาเกิด วัดสะพานครับผม ครับรายการที่30ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นาวันนี้เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อวันนี้ไม่มีรายการพิเศษครับผม <laughs> ลืมไปไม่มีรายการพิเศษนะพี่นาแล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแก add ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ